ผู้ชมคะการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าใจถึงมาตรการที่ทำได้และทำไม่ได้คงจะเป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยเช้านี้ไม่พบการเล่นน้ำในพื้นที่เป็นการแก้ไขปัญหาหลังจากที่เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงสาดน้ำกันอยู่รอบๆคูเมืองเชียงใหม่นะคะติดตามการแก้ไขปัญหานี้จากคุณปัถย์เสรีรักษ์ค่ะรายงานสดเข้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่เชิญค่ะ
ครับเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่วันที่สองนะครับประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ยังคงทยอยเดินทางไปทำบุญตามวัดต่างๆในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับขณะที่บรรยากาศรอบคูเมืองเชียงใหม่เองก็ยังไม่คึกคักนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่มีนักท่องเที่ยวออกมาสาดน้ำครับทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ได้แจ้งให้กับนักท่องเที่ยวทราบครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทยอยเดินทางเข้าทำบุญตามวัดต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่ายและมีการป้องกันตัวเองด้วยการเว้นระยะห่างนะครับรวมถึงใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังเมื่อวานนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ย สิบสี่ วันที่ยืนยันแล้วนะครับ สี่ร้อยห้า คนและเข้าข่ายอีก สี่พันหกสิบเจ็ด คนครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะครับว่าแม้จังหวัดเชียงใหม่จะออกประกาศมาตรการจัดกิจกรรมสงกรานต์เพื่อลดความเสี่ยงนะครับโดยงดจัดงานหรือกิจกรรมรวมคนหมู่มากและงดเล่นน้ำแต่ยังกังวลนะครับว่าหลังเทศกาลสงกรานต์อาจจะมีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงเน้นย้ำให้แต่ละอำเภอนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกพื้นที่และผู้ประกอบการนะครับเร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้กับประชาชนพร้อมทั้งสร้างความตระหนักถึงเรื่องมาตรการต่างๆของจังหวัดอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
เราเราได้เตรียม พื้นที่ที่จะดูแลพี่น้องไว้ในทุกระดับนะครับตั้งแต่เรื่องของการดูแลที่บ้านนะครับการดูแลที่ ซี ไอ นะครับรวมถึงการดูแลที่โรงพยาบาลตอนนี้โรงพยาบาลชุมชนหลายที่ปรับพื้นที่เพื่อจะรองรับ ในกรณีที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นนะครับแล้วก็ยาฟาวิพิลาเวียเองก็ได้รับสนับสนุนจากส่วนกลางมาเรื่อยๆนะครับ
สำหรับบริเวณรอบคูเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์ติดป้ายงดการสาดน้ำหรือปาร์ตี้โฟมตามมาตรการป้องกันของจังหวัดครับหลังเมื่อวานนี้พบการฝ่าฝืนคำสั่งเล่นน้ำเบื้องต้นนะครับจากการตระเวนสังเกตการของทีมข่าวครับประชาชนและนักท่องเที่ยวยังคงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ครับโดยช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมการประกวดการก่อเจดีย์ทรายรวมถึงถวายไม้ค้ำสลีนะครับเพื่อที่จะเป็นบูชา ตามประเพณีตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและนี่ก็เป็นหนึ่งในประเพณีที่จัดขึ้นแทนการสาดน้ำให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับในเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ